ห้า เทคนิคในการถ่ายภาพบุคคลให้สวยด้วยการใช้แสงเช้านะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดถ่ายภาพเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าแสงเช้ามันดียังไงมีจุดเด่นยังไงในวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องพื้นฐานในการใช้แสงเช้ากัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะสอนเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็การใช้ระยะเลนส์ด้วยครับไปดูในแต่ละขั้นตอนกันเลยครับ เทคนิคแรกก็คือการเลือกใช้แสงเช้าในการถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายพื้นฐานว่าทำไมต้องใช้แสงเช้าและแสงเช้าเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับในการถ่ายภาพเนี่ยแสงที่สวยมากๆสุดๆในประเทศไทยนะครับผมเลือกประเทศไทยก่อนนะก็จะถ่ายได้สองช่วงเวลาหลักๆคือตอนเช้านะครับในช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนิดๆนะครับประมาณสักเจ็ดโมงเนาะแล้วก็แสงเย็นนะครับประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นเนี่ยแสงมันจะสวยมากแต่ว่าแสงเช้าเนี่ยมันมีความสำคัญและโดดเด่นมากๆคือหนึ่งแสงมันไม่แข็งนะครับแล้วก็แสงไม่ได้แรงเกินไปเวลาที่เราถ่ายภาพบุคคลด้วยแสงเช้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวของนางแบบดูนุ่มนวลนะครับแสงมันดูซอฟต์นะครับแล้วก็เวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ยผิวมันก็ดูแบบ มีออร่าสวยงามนะครับแล้วก็ช่วยให้นางแบบเนี่ยดูสวยมากขึ้นซึ่งเป็นแสงที่ใครก็ถ่ายภาพได้สวยนะครับถ้าเกิดเราเลือกใช้แสงตอนเช้าเพราะงั้นอันนี้พื้นฐานสำคัญเลยคือถ้าอยากถ่ายภาพบุคคลสวยๆนะครับเจาะจงเลือกใช้แสงช่วงเช้ายังไงก็ได้ภาพที่สวยแน่ๆครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือว่าให้นางแบบเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่แสงเนี่ยส่องเข้าที่หน้านางแบบเสมอนะครับเพราะจะช่วยให้หน้านางแบบเนี่ยดูสวยงามแล้วก็มีรายละเอียดเพราะว่าแสงมันส่องเข้าไปที่หน้านะครับแล้วก็แสงช่วงเช้าเนี่ยมันมีความนุ่มอยู่แล้วเนาะผิวนางแบบก็จะดูสวยงามนะครับนอกจากนี้มันยังช่วยลดเงาบนใบหน้าด้วยเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายย้อนแสงหรือว่าเรายังจัดเงาไม่เก่งการเลือกให้นางแบบเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่แสงเข้าหน้าเนี่ยมันช่วยให้ภาพถ่ายออกมาสวยได้ง่ายๆครับ ในเทคนิคที่สามนะครับจะเป็นการถ่ายภาพย้อนแสงเพื่อให้มันเกิด rim light นะครับ ในตอนเช้าเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยก็คือว่าประกายผมเนี่ยมันจะดูสวยงามเป็น rim light นะครับแล้วก็สำหรับคนที่กลัวเรื่องการถ่ายย้อนแสงกลัวภาพมืดอะไรเงี้ยแสงช่วงเช้ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือต่อให้เราถ่ายภาพย้อนแสงนะครับอ่าเรื่องของเงาหรือว่าความแข็งของแสงอ่ะมันไม่ได้เยอะมากนะครับเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงเนี่ยยังไงภาพก็ออกมาสวยแล้วมันก็จะเกิด rim light ที่ตัวนางแบบด้วยครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะเป็นมุกที่เราใช้ประจำในการถ่ายภาพตอนเช้านะครับถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยแบบคิดมุมไม่ออกหรือว่าอยากได้ภาพแนวใหม่แล้วแบบไม่มีไอเดีย ถ่ายภาพย้อนแสงในตอนเช้าครับยังไงก็ได้ภาพที่สวยแล้วก็ดูแปลกตาแน่นอนครับในเทคนิคที่สี่นะครับเราจะเลือกใช้เลนส์นะครับในการละลายฉากหลังให้สวยนะครับก็ผมจะยกตัวอย่างเลนส์ที่ละลายฉากหลังได้สวยมากๆก็คือ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง หรือ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับหรือว่าใครที่มีเลนส์ระยะ telephoto ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น แปดสิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดแปด ก็ได้ เลนส์พวกนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถละลายฉากหลังได้เยอะนะครับแล้วก็เวลาที่เราถ่ายแสงเช้าเนี่ยตอนที่แสงมันย้อนเข้ามานะครับมันเกิดทั้ง bokeh แล้วก็เกิดการไล่แสงที่สวยงามในตอนเช้าครับแนะนำว่าเลือกหาเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายภาพ portrait ละลายฉากหลังที่สวยมาใช้ในการถ่ายภาพตอนเช้าครับ เทคนิคที่ห้านะครับสุดท้ายนั่นคือการโฟกัสให้เข้าเป้านะครับหรือว่าโฟกัสดวงตาให้คมชัดนั่นเองครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการถ่ายภาพ portrait แนะนำว่าถ้าเกิดกล้องของใครมีระบบโฟกัสติดตามใบหน้าและดวงตานะครับให้เปิดโหมดนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากล้องของใครไม่มีโหมดนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เลือกโฟกัสเป็นแบบซิงเกิลนะครับแล้วก็โฟกัสที่ดวงตาให้ชัดแล้วก็กดถ่ายภาพอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าภาพของเราโฟกัสเข้าทุกครั้งที่ถ่ายหรือเปล่านะครับอันนี้จะช่วยให้เราเนี่ยได้ภาพถ่ายที่สวยงามนะครับแล้วก็ภาพถ่าย portrait สำคัญมากคือว่าดวงตามันต้องคมชัดนั่นเองครับ และนี่ก็เป็น ห้า เทคนิคง่ายๆนะครับในการถ่ายภาพบุคคลให้สวยด้วยการใช้แสงในตอนเช้านะครับผมแนะนำว่าให้ฝึกทำความเข้าใจเรื่องแสงตอนเช้าให้เยอะๆนะครับเราจะสามารถถ่ายภาพได้สวยขึ้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือควรลองมองหาเลนส์ที่ละลายฉากหลังได้เยอะหน่อยนะครับใช้เป็นเลนส์ประจำก็ได้จะช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้สวยมากขึ้นครับถ้าหากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพแสงเช้านะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Photo School Thailand นะครับผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากเทคนิคไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ